คุณผู้ชมคะภารกิจท้าทายของรัฐบาลชุดใหม่ที่เราน่าจะได้เห็นโฉมหน้ากันในเร็วๆนี้หลังจากที่การโหวตนายกรัฐมนตรีที่มีขึ้นในวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ว่าการบ้านสำคัญค่ะของรัฐบาลชุดใหม่นอกเหนือจากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะปากท้องของประชาชนก็คือเรื่องของการค้าระหว่างประเทศที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องให้ความสนใจไม่แพ้กันค่ะ UpSwing เศรษฐกิจดีๆวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณจาตุรนต์ชัยคำกงสุลใหญ่ณฮ่องกงค่ะซึ่งก็ได้สะท้อนมุมมองของนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะนักลงทุนจีนนะคะซึ่งเป็นคู่ค้ารายสำคัญของประเทศไทยก็ทำให้เห็นค่ะว่านักลงทุนต่างชาตินั้นยังคงรอความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่และสิ่งสำคัญที่นักลงทุนเหล่านี้ยังมีความกังวลอยู่นะคะนั่นก็คือจำนวนแรงงานที่มีฝีมือที่ตอนนี้เรียกได้ว่าหาได้ยากมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอาเซียนนั้นยังถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในการลงทุนของนักลงทุนทั้งจีนแล้วก็ฮ่องกงหลังจากที่จีนนั้นมีปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กับฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณจตุรนต์ชัยคำกงสุลใหญ่ฮ่องกงพร้อมๆกันค่ะ
ที่ทราบกันเขาก็รอความชัดเจนของเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ แต่โดยทั่วไปถ้าเผื่อเป็นเรื่องปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทั้งนักลงทุนจีนและฮ่องกงเนี่ยเขาก็อยากจะไปลงทุนที่เมืองไทยอยู่แล้วนะฮะ ในเรื่องกฎระเบียบอะไรมันก็เอื้ออำนวยเพียงแต่ว่าปัญหาที่ ได้รับฟังอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน คือประเทศไทยตอนนี้เนี่ย แรงงานมีฝีมือเนี่ย ค่อนข้างจะหายากตอนนี้บริษัทต่างๆที่จะไปลงทุนเนี่ยเขาก็ที่เขาสะท้อนให้ฟังก็คือพอเข้าไปลงทุนแล้วหาคนงานได้ยากครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ประสบปัญหาอยู่ ส่วนเรื่องกฎระเบียบเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรละที่เป็นปัญหา ครับ
ที่บอกเรื่องรอความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลเขารออะไรบ้าง
เขาก็อยากจะรู้ว่านโยบายของรัฐบาลในอนาคตเนี่ยเป็นยังไง มี มาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนของต่างประเทศมากหรือเปล่า เพราะว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งมันมีข่าวอะไรออกมาเยอะครับว่าบาง ประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนรูปแบบของการต้อนรับนักลงทุนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ ผมคิดว่ามันภาพมันคงจะชัดเจนขึ้นเพราะเราก็พยายามพูดให้หอการค้าต่างๆทราบว่ายังไงก็ตามเนี่ยประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนเดิมในเรื่องของ การเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศครับ
มันถึงขั้นเป็นความกังวลเลยไหมคะ
ไม่กังวลเท่าไหร่ครับแต่ว่าเขาแค่อยากจะรู้ว่า จะในอนาคตเนี่ยปี2ปีข้างหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ามันมีโครงการบางโครงการที่มีการประมูลกันอยู่เนี่ยก็ยังเขาก็รอดูว่าจะเดินหน้าต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ แต่ว่าถ้าเผื่อถามเรื่องเมืองจีนเนี่ยอุตสาหกรรมที่ตอนนี้ที่เขาสนใจมากคือเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังย้ายฐานกันเข้าไปครับ
มองตัวเลขการลงทุนของจีนแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยไปยังประเทศไทยมันเติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ year on year แล้วก็ forecast ปีหน้าค่ะ
คือเมื่อกี้ที่ดูตัวเลขจากที่ HKTDC พูดนะฮะคือผมว่าจำนวนไอ้ 20,000 กว่าล้านนั่นน่ะ มันก็น่าจะเป็นเงินจากนักลงทุนจีนจำนวนมากเหมือนกันคือ บริษัทของจีนเนี่ยก็มีสำนักงานอยู่ที่นี่และการที่ไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้เงินจาก ฮ่องกงไป คือตัวเลขมันน่าจะเพิ่มมากขึ้นผมไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่แต่ว่า ตอนนี้ด้วยสภาพของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ทางผู้ลงทุนทั้งฮ่องกงทั้งจีนเนี่ยเขาก็พยายามย้ายฐานการผลิตไปที่ เวียดนามและไทยในอาเซียนเนี่ยถ้าเผื่อเป็นอุตสาหกรรมหนักที่ต้องใช้แรงงานเยอะๆเขาก็ไปเวียดนามนะฮะแต่ถ้าเผื่อเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ ไฮเทคหน่อยแล้วต้องการคนมีฝีมือมากๆเขาก็มองที่เมืองไทย แต่ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ทางทั้งจีนทั้งฮ่องกงเขาต้องการเนี่ยเพราะว่าก็คือการที่เขาลดความเสี่ยง คือที่สื่อมวลชนจะรายงานกันในตอนตกบอกว่ามัน decoupling เนี่ยแต่ที่เขาพยายามพูดกันใหม่ตอนนี้คือ de-risking ก็คือการลดความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาเซียนเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักที่ทางฮ่องกงและจีนมองก็ อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำฮ่องกงก็ไปทั้งอินโดนีเซียไปสิงคโปร์ไปมาเลเซียนะแล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมกับอาเซียนตลอดเวลาก็สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขามองประเทศไทยมองอาเซียนมากขึ้นจากที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้สนใจเลย
อย่างเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่รัฐบาลให้กับนักลงทุนเพื่อดึงดูดนักลงทุนเข้าประเทศไทยค่ะตอนนี้เพียงพอหรือยังหรือว่าเรามองว่าควรที่จะเพิ่มหรือไม่เป็นข้อเสนอไปยังรัฐบาลชุดใหม่
คือผมว่าไอ้เขต EEC ของเราเนี่ยสิทธิประโยชน์มันดีมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องวีซ่าตอนนี้เราก็มีวีซ่าระยะยาว10 ปีซึ่งทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์เขาก็มีออกมาแข่งขันกันในเรื่องนี้นะ คิดว่าเราเทียบ แทบจะสู้ได้หมดนะเพียงแต่ปัญหาของเราคือขาด แรงงานครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของการค้าระหว่างประเทศก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญค่ะที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องให้ความสนใจเพราะว่าขณะนี้เศรษฐกิจทั่วโลกก็กำลังมีปัญหาโดยเฉพาะจีนซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญของประเทศไทยนะคะถ้าเศรษฐกิจจีนมีปัญหาเศรษฐกิจคู่ค้าของประเทศไทยเติบโตชะลอตัวนะคะนั่นก็ส่งผลกระทบมายังเศรษฐกิจบ้านเราได้เช่นเดียวกันเพราะว่าการส่งออกของบ้านเราถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองหลักในการกระตุ้นแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ 3PlusNews สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ